ภายใน 2025-26 เนี่ย หรือในอนาคตอันใกล้นี้สงครามราคาจะยังมีไหมครับจากแบรนด์จีน
ครับผม
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
ครับ
ก็คือที่เราบอกว่ามีเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่พฤติกรรมของ
เออ
<coughs> ค่ายรถอย่างเดียว
ครับ
คือเราต้องมองในเชิง supply ของกับ demand
ใช่
แล้ว supply กับ demand เนี่ยมันไม่ใช่แค่ supply แค่รถที่มาจากจีน
อ่า
มันมีรถที่ต้องประกอบในประเทศด้วยอ่ะ
ใช่
ที่มันต้องใช้คืนใน
ถูก
EV 3.0 3.5 เนี่ย
ถูก
มันก็ต้องคราวนี้ supply มันเต็มตลาดไปหมด แบรนด์ใหม่ก็มีแบรนด์เก่าก็ต้องผลิตคืน
ถูก ถูก ถูก
แล้วรถที่จีนก็เหลือ
ถูก
แต่ demand เราอ่ะ มันไม่ได้โตแบบนี้ไง
ตลาดหดตัวไฟแนนซ์ปล่อยยาก
เพราะฉะนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะยังไงมันก็ต้องลดราคาลงมาครับคือซื้อรถไฟฟ้าบอกเลยคุณต้องทำใจเรื่องเจ็บตัวแน่นอน
ครับ มันมองอีกแบบหนึ่งก็คือว่ามันจะมีประเภทที่ทำสงครามราคาแบบโจ่งแจ้ง
อืม
กับทำแคมเปญหรือว่าลด
อืมอืม
ส่วนลดหลังบ้านโหดๆมันแล้วแต่แบรนด์นะว่าเขามีทิศทางในการทำยังไง
อืม คือบางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าเฮ้ยก็นี่ไงเขาประกาศราคามันชัดเจนก็น่าจะดีกว่า
อืม
แต่ถ้ามองในมุมของตลาดรถยนต์มือสองอ่ะ
ครับ
ถ้าคุณไปถามพวกเต็นท์รถเนี่ยคุณก็จะรู้เลยว่าทำไมแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์ยุโรปเนี่ยเขาถึงไม่ประกาศแบบโจ่งแจ้ง
เออ
ว่าราคา1 ล้านวันนี้เหลือ800,000
เออ
เพราะถ้าคุณประกาศแบบนั้นโจ่งแจ้งเมื่อไหร่ปุ๊บเต็นท์รถมือสองเขา
ครับ
drop ราคา
มือสอง
ในการรับซื้อมือสองทันทีเลยนะเพราะเขาจะไปรับซื้อ700,000ไม่ได้แล้วเขาก็ต้องมารับซื้อที่500,000
ใช่ครับ เออ
อืม
คือมันสร้างผลกระทบเป็นวงจรนะฮะ
มันจะเป็นโดมิโนไป
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น
แต่อ้วนไม่แคร์
อย่าไปคิดว่าไอการประกาศลดราคาแบบโจ่งแจ้งเนี่ย
ครับ
โอ้โหสุดยอดครับค่ายนี้แบรนด์นี้ชัดเจนครับ
อ่า นะ
ไอแบรนด์ที่ไปประกาศหลังบ้านไอซุกไปใต้พรมไม่จริงใจไม่ใช่
เออ
คือเขารักษาคนกลุ่มที่เคยซื้อไปแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ให้ราคารถมือสองอ่ะมันตก
แต่มันเป็นสิ่งดีกับผู้บริโภค
เรื่องมึง <laughs> เชื่อไงก็เรื่องของเขาครับ
คำนี้เจอแม่งทุกเพจ